ทำเรื่องกับที่สุวรรณโนรอบนี้ต้องใช้คนค้ำไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช้นะคะ
สำหรับพนักงานนะครับผมอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปสามารถจัดได้แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ
ที่สุวรรณโนรถสวยครับผม ออกง่าย บริการดี บริการไวครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พบกับแพรนะคะที่สุวรรณโนออโต้ค่ะสระบุรีนั่นเองนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาปล่อยรถลูกค้าของเรากันนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับพี่ปูนะคะ marketing สุดหล่อของเราจาก CIMB Auto นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณลูกค้ารู้จักเราได้ยังไงคะ
อ๋อเคยมาทำงานที่นี่เอ้ยเคยมาออกรถที่นี่แล้วไม่ผ่านครับผม
อ๋อออกรถที่นี่แล้วไม่ผ่านนะคะ เนื่องจากออกรถไม่ผ่าน เพราะว่าเรื่องอายุงานเนาะปัญหาคืออายุงานนะคะ
ครับผม
ทุกคน ตอนนั้นอายุงานเท่าไหร่คะ
3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะ ตอนนั้นก็ซื้อคนเดียว
ครับผม
แต่ไม่ผ่านนะคะ ก็ยังรอให้อายุงานเยอะขึ้น แล้วก็กลับมาออกกับเราอีกนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ปัจจุบันอายุงานเท่าไหร่คะ
6 เดือนกว่าเลย
อ๋อ6 เดือนกว่า จะบอกว่า ทำเรื่องกับที่สุวรรณโนรอบนี้ต้องใช้คนค้ำไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช้นะคะ ขอรีวิวหน่อยว่าเอกสารยุ่งยากไหมทำเรื่องนานไหม แล้วก็ธนาคารเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับผม ไม่ยาก
ค่อนข้างไวเลยเนาะ
ไวครับ
ง่ายด้วยไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยใช่ไหมคะบอกเลยนะคะว่าดีมากๆเลยเดี๋ยวส่งต่อให้พี่ปูนะคะ นี่เลยนะคะ marketing ของเรา
สวัสดีครับCI มีไทยออโต้นะครับ สำหรับพนักงานนะครับผมอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปสามารถจัดได้แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับผม ก็เงื่อนไขก็รวดเร็วนะครับสำหรับพนักงานครับผมประมาณนี้ <laughs> ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณนพดลฝากถึงผู้ชมที่ชมคลิปของเราอยู่หน่อยค่ะ
ครับที่สุวรรณโนรถสวยครับผม ออกง่าย บริการดี บริการไวครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ทางสุวรรณโนของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณนพดลมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมีรถเป็นของตัวเอง อยากได้โมเมนต์รับรถดีๆแบบนี้นะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0996359415 หรือว่าเบอร์ 0996359414 ได้เลยนะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ